ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
อ๋อ คือเอาอย่างน้อยๆก็ยังถาม ถามลูกค้าเนาะว่าเออเท่านี้ไหมเท่านู้นไหม ปิ่นเกล้านี่ให้ตัดสั้นก็จะไม่ยอมสั้นอยู่ท่าเดียวเลย
เพราะอะไรพี่
ก็ไม่เข้าใจเขาบอกมันไม่สวยนะพี่เดี๋ยวมันเหมือนผู้ชายนะก็กูไม่ได้ว่าอะไรตัดไปเถอะ
คือนั่นนี่เป็นเสียงร้องทุกข์เป็นเสียงสะท้อนจากลูกค้าใช่ไหมที่
อืมจริงๆ
ลูกค้าอยากจะตัดผมสั้นแล้วลูกช่างไม่ตัดให้
แต่เราอ่ะก็เข้าใจเขานะส่วนมากคนแถวปิ่นเกล้าเขาไม่ตัดผมคนแก่กันหรอกอันนี้เราพูดกันเฉยๆนะ
ครับ
คือส่วนมากอ่ะเขาจะเน้นไปพี่จะทำสีไหมคะพี่จะทำไฮไลท์ไหมคอกูเออคอกูถ้าคอกูกับหลังกูดีนะกูทำ
จะเน้นเคมี คอ กูทำอยู่แล้วแต่ตอนนี้หลังกับคอเป็นไรอะ
อืม ก็คอ
เห็นบล็อกมาตั้งแต่ตั้งแต่
คอเสื่อมหลังเสื่อมหนีบเส้นประสาทมันไม่ได้แต่หลังแต่คอนะมือกับเท้าเนี่ยมันชาหมดเลยไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
ทำไมคุณพี่สะสมโรคไว้เยอะจังไม่แบ่งคนอื่นเขาไปบ้างอะ
ก็ ก็มันโฮะมั้งเนี่ยตอนรู้ตัวว่าไตเสื่อมแล้วแหละ
เหรอ
จริงๆมันไม่ได้ขนาดนี้หรอกทำตัวเอง
เหรอ
อืม
เอาเตือนภัยให้ลูกให้หลาน เอฟ ซี ช่างใหญ่ฟังหน่อยว่า
ก็คือ
สาเหตุเกิดจากอะไร
อย่าเชื่อหมอ Google
ครับ
แล้วก็อย่าเชื่อหมอ YouTube
ครับ
เชื่อหมอที่เราไปรักษาเนี่ยดีที่สุดแล้ว
เหรอครับ
ค่ะจริง
ยังไงอะเชื่อเขายังไงอะเขาห้ามอะไรอะหมอ YouTube
หมอน่ะหมอ YouTube อะ นางก็จะขายอาหารเสริมไง
อืม
นางก็บอกว่าอุ้ยเป็นไตระยะสองเนี่ยนะระยะหนึ่งระยะสองระยะสามเนี่ยต้องเริ่มงดโปรตีนแบบนี้แบบนี้แล้วก็ต้องมากินโปรตีนพืชมากินอะบูมินเสริม
ครับ นู่นนี่นั่น
โอ้โหแล้วก็ให้อดข้าวแบบอดอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ที่พูดมานี่คือพี่ทำตามเขาหมดเลยใช่ไหม
โอ้เคยเห็นไหมสิบห้าวันน่ะเกือบสิบโลอะ
ลดหรือขึ้น
ลด
เหรอแล้วลดจริงเหรอ
ไม่ เอาจริงสิกินแต่ผักกับหญ้าแล้วก็กินอาหารเสริมวันละหกซองอ่ะอันนี้เราจะไม่พูดค่ายนะเราพูดฟังเฉยๆ
อ๋อ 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 ครับครับ เราไปพูดยี่ห้อแล้วกัน
ซึ่ง ถ้าเราจะพูดแล้วจริงๆของเขาดีนะ
ครับ
แต่มันเหมาะกับคนที่ฟอกไต อันนี้เป็นเรื่องจริงกับคนที่อยู่ไตระยะประมาณระยะ
อืม
สาม บี
ครับ
ระยะสี่ระยะห้าพวกนั้นนะเขาจะโดนจำกัดอาหารแหละ
ครับ
เขาจะทานโปรตีนไม่ได้แล้ว
อืม
เขาก็จะต้องมีโปรตีนเสริมเข้าไปที่มันสามารถทำให้ไตทำงานได้น้อยลงเพราะว่าไตมันไม่สามารถย่อยของเสียได้กรองของเสียได้
ครับ ครับ
แต่ไอระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ เนี่ย เรากินอะไรได้ปกติเพราะฉะนั้นเรากินอาหารธรรมชาติลดเค็มลดมัน
ครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดห้ามเด็ดขาดคืออาหารแปรรูปทุกชนิด
อืม
แต่ไม่รวมกะปิน้ำปลาน้ำปลาร้า ซึ่งของพวกนี้เป็นของปรุงรสก็คือน้ำพริกเรากินได้เพราะเราไม่ได้ใส่กะปิเป็นโลถูกไหมคะเรารู้ตัวว่าเราเป็นอะไรเราก็ใส่น้อยหน่อยหรือถ้าเราซื้อกินเราก็กินให้มันน้อยหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ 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 อาหารแปรรูปยกตัวอย่างเช่น
กุนเชียงลูกชิ้น
กุนเชียงลูกชิ้น
หมูยอ
ครับ
แล้วก็ปลาเค็มทั้งหลายทั้งแหล่
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยไหม
โอ้โหอันนั้นไม่ต้องคนดีๆเขายังไม่ให้กินเลยไม่ต้องคนเป็นไตหรอก
เหรอ เป้าหมายของพี่เพื่ออะไรไปกินอาหารอ่าตาม YouTube เนี่ย ไปกินเที่ยวคุณหมอ
อ๋อ
เป้าหมายเพื่อ
อยากอยากให้มันหายกลับมาเท่าเดิมคือร้อยกว่าร้อยยี่สิบเหมือนเดิมซึ่งหมอบอกว่า
ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าใจร้อยยี่สิบคืออะไร
ไตคนเราสองข้างเนี่ยทำงานได้เกินร้อยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยอย่างอย่างอย่างแต่ว่าคือจนถึงอายุสามสิบ ไปสามสิบหรือคนแข็งแรงดีๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณร้อยร้อยหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่สิบเนี้ย ไม่มีต่ำกว่าร้อยอะถ้าปกตินะ
แล้วพี่วัดกันยังไงอะไปหาหมอวัดหรือว่าวัดเอง
ต้องต้องไปหาหมอเจาะเลือด
ครับ
แล้วก็ตรวจปัสสาวะว่าเรามีเขาเรียกอะไรนะคะโปรตีนรั่วหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเรามีโปรตีนรั่วเกินสามเดือนปุ๊บเราเป็นไตเสื่อมเรื้อรังแหละ
แล้วแล้วแล้วคนไม่มีโรคนี่ไม่ต้องไม่ต้องรับรู้ได้ไหมอะ
อ่าไม่ไปหาหมอ
ถ้าถ้าถ้าใช้ชีวิตปกติอะไม่รับรู้ได้ไหม
ไม่ไม่ไปหาหมอไม่มีโรคค่ะ
เออ
ตายเลยกับกับอีกอย่างหนึ่งตายเลยคือมีบุญมีบุญแล้วนะแต่ถ้าไปหาตอนที่เกินเยียวยานั่นน่ะเจ็บหนัก
ตายเลย อ้าว เหรอเพราะฉะนั้นควรจะตรวจสุขภาพทุกปีไหม
ใช่ ทุกปีค่ะอันนี้ขอย้ำเรื่องจริงทุกปี
เรื่องจริงคือช่างใหญ่ไม่เคยตรวจสุขภาพสักปีเลย
ตัว
สี่สิบเจ็ดปีแล้วนะที่ผมไม่ตรวจ
ตัวเถอะ
ผมไม่ไปหาหมอเลย
ตัวเถอะ
ไม่สามปีแรกสามปีหลังเริ่มหาแล้ว
ใช่ไปเถอะ
ปวดขา น้ำหนักเกิน
ไปเถอะ
ปวดหลัง
เออใช่เพราะว่าอันนี้บอกไว้เฉยๆนะ
ปวดเอว ครับ
ถ้าเริ่มปวดเนี่ยในอนาคตพูดไว้เฉยแต่ป้องกันทัน
ครับ
ลดน้ำหนักก็ดีนะเพราะว่าเรายืนทำงานเยอะเราก้มเราเงยเพราะเราเป็นช่างใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
คอกับหลังไปก่อนเลยเสื่อม
เหรอครับ
ใช่พี่นะขนาดนั่งแต่หน้าคอมนะ
ครับ
เล่นสักกระดูกทั้งคอทั้งหลังไปแล้วคือนั่งแบบนั่งอยู่หน้าคอมอยู่เดียว
ครับ คำถามข้อสุดท้าย แผ่นดินไหว จะจะเอาตัวรอดยังไง
อ่าโอ้ยนี่อยู่คอนโด
อ้าว ชั้นไหนอ่ะ
แต่ว่าดีอยู่ชั้นสี่เพราะบอกเพราะว่าบอกกับลูกชายแล้วถ้าอยู่เกินนี้ไปอยู่คนเดียว
เราจะวิ่งยังไง อืม ไม่ไปแล้ว <laughs>
ไม่ไปละ อยู่ชั้นสี่แล้ววันนั้นมาซักผ้าคนหลังกับคอเงี้ยมาคนแรกเลยนะ
ครับ เหรอ
ข้างล่างอ่ะ และ ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าไอ้นี่ว่าแผ่นดินไหวตอนแรกนึกว่า
ว่า อ่า นึกว่าหน้ามืดเวียนหัว
วันวันวันนี้อลหม่านมากเพราะว่าถ้าคอคอ คอเสื่อมกับหลังเสื่อมเนี่ย
ครับ ครับ
เวลานั่งเก่งคอมากอ่ะมันจะร้าวขึ้นตรงนี้แล้วมันก็จะมาอลหม่านตรงกะโหลกใช่ปะ
ครับ
เรามีความรู้สึกวันนี้กูก็ไม่ได้นั่งหน้าคอมแค่นั่งมองไปตรงหน้าต่างรอผ้าซัก
อืม ทำไมมันเป็นทำไมมันเวียนหัว
ทำไมกูอลหม่านมากขนาดนี้คือแบบแบบอลหม่านจัดเลยแล้วคราวนี้มันมีเสียงคลืดคลาดข้างบนฝ้าวุแรงอ่ะโยกอ่ะฝ้าอย่างนี้เลยอ่ะ
เวียนหัว อืม ครับ กี่ชั้นกี่ชั้นไปอยู่อะ
เอ่อยี่สิบยี่สิบ เจ็ดเอ้ยยี่สิบแปดชั้น
ยังไม่ถึงสตงเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดสินั่นน่ะ
สตสตงสามสิบเก้า
ยันน่ะนั่นน่ะทำให้ขยาดเชื่อเมื่อคืนแรกไม่กล้าจะนอนอ่ะ
เหรอจะไปนอนไหนถ้าไม่นอนคอนโดตัวเอง
อืม ตอนตอนตอนแรกว่าจะกลับมานอนบ้านย่า
อืม
คิดไปคิดมาลูกบอกแม่ มันไม่ได้เป็นเหมือนสตงทุกอันหรอกอันนั้นน่ะเขาต้องมีอะไรสักอย่างที่มันผิดพลาด
อ่า ครับ
แต่สรุปแล้วทุกคนมันก็นอนตรงนั้นแล้วพอไม่รู้จะไปไหนกันไง
สุดท้ายกลัวไหมทุกวันนี้
ไม่ละหายละ
หายแล้วหายกลัวแล้ว
คนคนไทยแม่งแป๊บเดียวอะ
<laughs> แป๊บเดียว
แล้วก็แล้วก็ทำไมรู้ไหม
<laughs>
คนกระดูกหลังเสื่อมนี่แม่งมาคนแรกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่รู้ว่า
อืม เหรอ
แผ่นดินไหวแน่ๆคือปูนอ่ะมันร่วงมาจาก
ครับ ปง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 เลยเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นฝอยๆค่ะไม่ปุ้งๆไม่ค่ะไม่
เสาเสาแตกไหมคอนโดอะ แข็งแรงดีมากเลย
คือเรารู้เลยอะตอนที่เราลงมามันมันมันมี after shock อะแล้วมันก็ยังแรงอยู่อะ
ครับ อืม
เนี่ยของเขาเอง ของเขาเป็นเหมือนกับเขาสร้างหลังปีห้าสี่ก็คือ ตึกอะมันจะเหนียวมันไม่แข็ง
ครับ คอนโดชื่ออะไรอ่ะอยากไปซื้อแล้วเนี่ยตอนเนี้ยฟังแล้วเดี๋ยววันนี้อยากไปซื้อแล้ว ชื่อ
Life ชื่อ Life Condo ค่ะ
Life Condo ที่ไหนอ่ะ
ใช่ ตรงปิ่นเกล้าค่ะ Life Life Condo ปิ่นเกล้า
แถวไหนละปิ่นเกล้าตรงซอยอะไร
ตรงข้ามตลาดอินดี้อ่ะตรง
เออ
อ่าตรง
นั่นแหละไปซื้อไปซื้อหาได้เลยแข็งแรงอยู่เนี่ยท่านนี้ยืนยันว่ายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ครบ
ยังมีโอ้ยเขามีชีวิตอยู่กันทุกคนเลยแล้วก็
<laughs> อยู่ทุกคนนะ
แล้วก็สิ่งที่ดีของเขาคือลิฟต์เขาไม่ร้าวเลยสักตัวเดียว
อื มอืมอืมอืมลิฟต์ใหม่อะสิ
อ่า โอ้สิบกว่าปีเอ้ยเกือบสิบกว่าปีแล้วนะ Life Condo อ่ะไม่ไม่
อืมอืมอืม ถือว่าแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่
หลังหลังปีห้าสี่ค่ะ
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับพี่ต่อยสวัสดีครับ
เขา สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ก็เลยบอกว่า
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะ ตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผม